วันนี้นะครับเรากลับมาแก้มือกันใหม่นะฮะในโหมด Endless ตอนนี้สูงสุดกี่ wave คือผมยังข้องใจอยู่นะหนึ่งร้อยสี่สิบ wave ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเล่นกันยังไง ไปไกลมากโอ้โห เพิ่มมาอีกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก wave เมื่อวานผมเล่นไม่ได้เจ็ดสิบหก wave นะครับคือมันพลาดไปนิดเดียวหลุดไปตัวเดียวนะฮะบอสอ่าผมใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแค่เจ็ดสิบหก wave เพื่อนเขาเล่นกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบ wave เท่าตัวหนึ่งฮะ สองสาม ชั่วโมงเล่นกันไปได้ยังไงเนี่ย รอบนี้เอาตัวนี้ออก ขอเปลี่ยนเป็นตัวฟาร์มเงินแทนนะฮะนักวิทยาศาสตร์มา ส่วน Godly ตัวเดิมมันน่าจะดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะฮะเพราะว่า ดี พี เอส คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับตัวอื่นยังไม่มีตัวไหนเท่า คือมันจะเป็นตัวอื่นไม่ได้เลยช่วงแรกคือ skip wave แบบเร็วๆเลย เร่งด่วนตัวแรกที่วางก็คือเจ้าเลเซอร์เหมือนเดิม ตรงนี้ อ่ะนักวิทยาศาสตร์ วางข้างหน้าไปเลยแล้วกันครับ ซานต้าสุดท้าย แถวนี้เลยครับ อ่ะตรงนี้ตรงนี้ได้ นะฮะ unit ฟาร์มเงินครบแล้ว ต่อไปอัพตัวนี้ก่อนเลเซอร์ขั้นหนึ่ง เพื่อความชัวร์ทันไหมคนเดียวอาจจะไม่ทันเพราะฉะนั้น ขอเพิ่มแล้วกันอีกตัวหนึ่ง <laughs> สองตัวช่วยกันหน่อย เอาละผมว่าวางเลยดีกว่าครับ Godly มา Godly ตัวแรกมาตรงนี้ก่อนเลย ตัวเล็กดูไปตัวหนึ่ง อ่าวางตัวนี้สักตัวแล้วกันนะฮะเอามา slow หน่อย มาช่วย slow หน่อยหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เป็นไรไม่เปลือง สองพันเก้าร้อย นักวิทยาศาสตร์พันหนึ่ง แล้วก็ สองพัน ตัวหนึ่งอ่ะซานต้าได้มา ห้าพัน ซานต้าก่อน สามพัน แล้วก็ สองพัน ตรงนี้อ่ะ อีก สี่พัน อันนี้ไป สองพัน โอเคซานต้าตอนนี้ หกพัน อันนี้ สามพัน อ่ะ โอเคครับซานต้า หกพัน สามตัว นักวิทยาศาสตร์ ห้าพัน สองตัว อ่ะ สามพัน อัปเกรดไปเหลือ หกพัน ซานต้าอีกตัวหนึ่ง เหลือตัวสุดท้ายอีก หกพัน ครับ ไปได้สวยไปได้สวยนะฮะมีหลุดมาอยู่แล้ว มาตรงนี้ต่อ slow ด้วยเลเซอร์จัดการด้วย Godly ต้องวางแบบประหยัดพื้นที่ Godly ต่อเลยครับอันนี้ออกตัวหนึ่ง Godly มา โอ้โหบอสหลุดมาตัวหนึ่ง พลาดอ๋อ สิบสามนาทีโอเคครับกลับมาที่ wave ที่ยี่สิบหกนะฮะ unit ฟาร์มเงินเต็มหมดแล้วอัปเกรดไททันไป สี่พัน อัปเกรดต่อเลย สามพัน ตัวนี้อัปเกรดไป สามตัวก่อน สองหมื่น อัพตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยังไม่มีตัวไหนเลเวลเต็มนะฮะ wave ที่สี่สิบ ตัวนี้ยังไม่ได้อัพเลยเพิ่งวาง ส่วนสี่ตัวนี้ก็ถึงขั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนี้ สองหมื่น wave ที่เป็นบอสนะฮะสี่สิบมันก็ผ่านได้แบบชะล่าใจไม่ได้อะ ค่อนข้างต้องแบบลุ้นตลอดเลยนะฮะเพราะว่ามันมีหลุดไปไกลอยู่ wave ที่สี่สิบ ยี่สิบสองนาทีบวกกับเมื่อกี้รอบแรกสิบกว่านาทีโอ้โห Endless นี่เป็นอะไรที่เปลืองเวลามากๆโอเค สองหมื่น อัปเกรดไปเลเวลเต็มตัวหนึ่ง มา สี่สอง <laughs> ไปอย่างช้าๆ เลเวลเต็มแล้วอุ่นใจไหมก็ไม่นะฮะไม่เลยในโหมดนี้ ไม่มีความอุ่นใจเลย ยิงถึงไหมตรงนี้ถึงถึงยิงไกลอยู่ เลเซอร์ไกลมากแต่ละ wave ช้าเหลือเกิน คือเลือดเขาเยอะอ่ะ มันเลยสู้นานแล้ว skip ไม่ได้ด้วย คือ wave ต่อจากนี้ไปคือ skip ไม่ได้แล้วนะฮะ มันสู้ไม่ทัน Buzzsaw สองตัวนะฮะสองล้านเจ็ด เดินทางมาไกลอยู่ ชะล่าใจไม่ได้เลย เพิ่งจะ wave ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ เลเวลเต็มไปสองตัวตัวนี้กำลังรออยู่ มีทีท่าว่าอาจจะต้องวางเพิ่มตรงนี้แล้ว อ่าตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะได้วางตรงนี้ตัวหนึ่งวางตรงนี้เพิ่มตัวหนึ่งเอาวางไปก่อนแล้วกันสามพัน อืม <laughs> unit เต็มแล้วเหรอ ทำไมมันน้อยจังโอเคไม่วางก่อนก็ได้อัพก่อนดีกว่าคือเลเซอร์ก็ยังต้องมีไว้นะเพราะว่าเอาไว้ slow นะครับช่วยได้เยอะอยู่ แต่ปัญหาก็คือมันใช้พื้นที่ สามตัว อาจจะต้องเอาออกสักตัวไหมระวางตรงนี้แทน แล้วก็อัพให้เต็ม คือวงเขาไม่กว้างเท่าไหร่อ่ะโอเคตรงนี้คงไม่มีอะไรมากไปเจอกันอีกทีที่ wave หกสิบนะฮะถ้าไปถึงอะนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดระหว่างนั้นมีอะไรติดขัดนะครับเดี๋ยวจะตัดภาพมาผมต้องเริ่มปรับแล้วฮะ เอาตัวนี้ออกตัวหนึ่ง แล้วก็มาวางตรงนี้ดีกว่า เลเซอร์โอ้โหเกมวางตรงที่เป็นจุดที่ ช่วย slow ได้ดีที่สุดโอเคแถวนี้ วางแล้วก็อัปเกรดให้สุดเลยฮะตัวนี้ กินวงมาได้ถึงประมาณนี้ อืออัปเกรดให้เต็มนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ออกไปเลย เราวางเพิ่มฮะ ต้องต้องการ unit เพิ่มแล้วตอนนี้ไม่ไหว เคลียร์ไม่ทัน วางตรงนี้ตัวหนึ่งกินพื้นที่มาตรงนี้หน่อยอ่ะฮะ โอเค อัปเกรด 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 ตอนนี้นะฮะห้าตัวนี้เลเวลเต็มหมดแล้วนะครับ wave ที่ห้าสิบแปด เริ่มวางเพิ่มตัวหนึ่ง wave ที่หกสิบแล้วนะครับ อัพตัวนี้ต่อเลยหมื่นหนึ่งขยายวงมาหน่อย เสียดายไม่ถึงข้างบน หกสิบใครนะเตอร์กี้ไหม เตอร์กี้หรือว่าเจ้าฟรอสจะไม่ได้ล้านเจ็ดล้านเจ็ดนะฮะฟรอสฟรอสฟรอสมาก่อนเจ็ดล้าน โอเคนี่เขามี skill หยุดศัตรูนะครับศัตรูเลยหยุด เป็น skill จากกอตลี่ อือฮึ โอเค อัพตัวนี้หมื่นห้า อ่ะไปเจอกันที่ wave เจ็ดสิบครับ ถ้าอยู่ถึงนะ wave ที่หกสิบหกนะฮะผมว่าต้องเริ่ม อ่าเอานักวิทยาศาสตร์ออกแล้วกัน นักวิทยาศาสตร์ออกไปก่อนแล้วก็วางเพิ่มครับ ตรงนี้ ให้มันกินพื้นที่ได้โอเคหน่อย อืม แล้วก็อัปเกรด เต็มไหม ไม่เต็ม ขาดอีกขั้นหนึ่ง หกตัวนะครับ เลเวลเต็ม เหลือตัวนี้อีกตัวหนึ่ง wave ที่หกสิบหก โอ้โห ไปช้ามาก wave ที่เจ็ดสิบ มาถึงแล้ว ผมอยากวางตรงนี้สักตัวหนึ่งอ่ะ อ่า ผมเอานักวิทยาศาสตร์ออกแล้วกัน แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้เลย อ่าฮะ โอเค อัปเกรดไป อืม อือฮึ wave ที่เจ็ดสิบ ช่วยกันยิงแต่หน้าประตู ตัวขัดเวลาเลยนะ ยู เอฟ โอ เตอร์กี้นะครับ สิบเอ็ด ล้าน กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ยู เอฟ โอ รีบไปเลย รีบจัดการเลย ผมรู้สึกว่าโดรนเนี่ยไม่ได้ทำงานกับ Godly แล้วนะ เหมือน Godly จะหลับเองตื่นเอง มาทำงานให้ตัวนี้มากกว่า เนี่ย เจ้าเลเซอร์นะฮะ คือเขายังหลับอยู่ แต่เหมือนจะไม่ได้ไปซ่อมให้ Godly เลย ออกได้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ Godly เอาละฮะ wave ที่แปดสิบนะครับ จะไปถึงไหม มาลุ้นกัน ซานต้าออกดีไหม ยังก่อน แปดสิบ ก่อนแล้วกัน ผมว่าแค่นี้นะฮะ ตอนนี้เลเวลเต็มหมดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวเลเวลเต็มนะฮะ โอ้โห ตัวละสิบเอ็ดล้าน สี่ตัว โอ้ยพี่ครับ พี่จะโหดไปไหนครับ แต่อาจจะได้เพราะว่าผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งลดไปแล้วครึ่งหนึ่งเกือบทุกตัว น่าจะสู้ได้ ผมว่าเดี๋ยวผ่านแปดสิบไปต้องเอาซานต้าออกสักตัวนะฮะ แล้วก็วางเพิ่ม ยี่สิบแปด ล้าน wave ที่แปดสิบ ไม่รวมเตาอบข้างหน้าอีกเป็นสิบนะฮะ ยังเดินทางกันอยู่ โอ้โห วางไม่ได้แฮะ ออกตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้อยู่ โอเค วางไป อัปเกรดไป อ่ะ มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง wave ที่แปดสิบ ยี่สิบแปด ล้าน ตัวคนเดียวแล้วนาย ลูกน้องนายไปหมดแล้ว โดนเลเซอร์เต็มๆเป็นไง ดีมาก <laughs> โอ้โห แปดสิบ wave ไปเจอกันที่เก้าสิบฮะ โอ้ มันนานจริงๆ เอามาอีกแล้วอันนี้ เดี๋ยวนะฮะ เริ่มมีอาการครับ อ่า ซันต้าออกก่อน ซันต้าออกไปก่อน แล้วก็ตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง slow หน่อย slow หน่อย slow หน่อย <laughs> โอ้ย ต้องมีเลเซอร์ช่วยครับ Godly อย่างเดียวไม่ไหวฮะ ดีนะมาทัน โอเค อ่า คือวงมันไม่กินทั้งหมด มันต้องมีตรงนี้มาหน่อยหนึ่ง ผมขอเถิบลงมาหน่อย Godly สิบตัวนะฮะ ตอนนี้เลเวลเต็มหมด wave ที่แปดสิบหก เรารอเก้าสิบอยู่นะครับ ซันต้าลาก่อน สุดท้ายแล้ว หาที่วาง วางตรงไหนได้บ้าง ปัญหาคือที่วางไม่พอ ข้างนอกตรงนี้เหรอ work ไหมอ่ะตรงนี้ดีกว่ามา อืม อัปเกรดไป โอเคครับ จะไหวไหม นี่ตัวนี้ดึงเอาไว้ฮะ ดึงตัวสุดท้ายเอาไว้ เปลี่ยน target นะครับ เป็นตัวสุดท้าย ช่วย slow ให้ตัวหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็เลือก target เป็นข้างหน้า first คือถ้าเกิดหลุดมาตรงนี้แล้วเนี่ย จบเลยนะ ไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่าวงที่เหลือก็คือ อาจจะมีถึงเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเกิดหลุดมาแล้วก็คือหลุดเลย ไม่น่าจะไม่น่าจะคาดหวังอะไรได้ละ เนี่ยฮะ มาถึงตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยต้องมีเลเซอร์ slow โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งทิ้งท้ายไว้ wave ที่ เก้าสิบ ครับ มาเรียบร้อย ใครคือบอส คิดว่าจะผ่านไหม <laughs> โอ้ตัวเดิม Pumpkin สามสิบห้า ล้าน โอ้โห ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหานะ น่าจะผ่านได้ เพราะว่าบอสยังอยู่ตรงนี้อยู่ เนี่ยฮะ โดน slow ไว้นะครับ ดีมาก จัดการลูกน้องให้หมดก่อน เดี๋ยวบอสตามไป เออ มันต้องอย่างนี้ อ่า จัดการแบ่งกันไป ทีนี้ก็มาถึงบอส ต้องมีตัว slow ครับ เอาออกไม่ได้เลยอะเจ้าเลเซอร์เนี่ย ดีมาก โอ้โห godly <laughs> เอ่อ ขาดอีกหมื่นหนึ่งโอเค เรื่องเงินก็เป็นปัญหาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเยอะนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> อย่านะ เฮ้ย อย่าหลับสิเลเซอร์ เออ โอเค โอเค อุ้ยรอดอยู่ อ่ะ อันนี้ดึงเอาไว้นะฮะ ติดอยู่นานเลยอันนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนแบบเป้าหมายการเล็งให้แบบสลับกันบ้างนะฮะ เป็นตัวแรกตัวสุดท้าย มันจะได้แบบ slow แบบผัดกัน slow หน่อย Godly สิบเอ็ด ตัว เลเซอร์ สาม ตัวนะฮะ แล้วก็มีโดรนตัวหนึ่ง คือน่าจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เลเซอร์ก็จำเป็นเพราะว่าต้อง slow ไม่อย่างนั้นทำ damage ไม่ทัน จะเพิ่มตรงไหนก็ไม่ได้แล้วนะฮะ วงนี้คือวางแบบคำนวณไว้แล้วว่าประมาณนี้ น่าจะดีที่สุด มีเหลือตรงนี้เล็กน้อย เก้าสิบเก้า นะฮะ มีหลุดมา สองตัวไหวไหม สองล้านกว่า เก้าสิบเก้า กำลังจะผ่านไป อีกนิดหนึ่ง หนึ่งร้อย โอ้โห หนึ่งร้อยสิบสาม นาทีนะฮะ บวกกับอีกสิบก่อนหน้า โอ้โห สองชั่วโมงครับ wave ที่หนึ่งร้อยฮะ มาถึงแล้ว เขาจะเป็นใคร เลือดเขาจะเท่าไหร่ มาดูกันสิ ยืนรอต้อนรับเลย เอาแค่ผ่าน wave นี้ก็พอใจแล้วครับ คือมันนานมาก โอ้โห อันนี้สามล้านกว่าหมดเลย อ๋อ ตัวเดิม Pumpkin เลือด สี่สิบสอง ล้าน สี่สิบสอง ล้านจะผ่านได้หรือไม่ wave ที่หนึ่งร้อย พอลูกน้องหมดปุ๊บ ก็มาที่หัวหน้า และหัวหน้าเดินช้าอย่างนี้ สี่สิบ ล้าน สบายครับ เหนื่อยมาก เล่นแต่ละรอบ เอาแค่ร้อย wave ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่รอบหน้า ผมมาเล่นตอนช่วงดึกด้วยไง ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ <laughs> ไม่น่าเลย คำนวณเวลาพลาดไปนิดนึง โอเค น่าจะผ่าน เหลือห้าล้าน ชิวๆครับ ตัวเดียว ผ่านมาได้นะครับ wave ที่หนึ่งร้อย เรียบร้อยฮะ อ่ะ ค่อยมาต่อคลิปหน้าแล้วกันครับ